ลุคใหม่แม่ชมพู่อารยา เรียกได้ว่าชมพู่อารยาลุคนี้ทำตะลึงไปเลย แม่หน้าเด็กมาก แบ๊วมาก สำหรับคุณแม่ลูกสามซุปตา ชมพู่อารยา ภรรยาสุดที่รักของคุณน็อตวิศรุผู้เป็นสามี ที่ไม่ว่าแม่จะขยับทำอะไร หรือมาในลุคไหน บอกเลยว่าสร้างความฮือฮาได้ตลอด ก่อนหน้านี้เราได้เห็นลุคของแม่ชม จากการเดินทางไปร่วมแฟชั่นโชว์ที่ปารีส ซึ่งทุกลุคของเธอนั้นเป๊ะปังไม่มีผิดหวังเลยจริงๆล่าสุดแม่ชมก็ทำเอาฮือฮาอีกแล้ว เรียกได้ว่าแฟนคลับเห็นแล้วกดไลค์ให้รัวๆ ไปกับความน่ารักสดใส หน้าเด็กแบ๊วๆเป็นอย่างมาก พร้อมกับแอบแซวแม่ชมว่าน้องเกลโตไวมาก และถ้าหากคู่กับพ่อน็อต ภาพนั้นก็จะได้ภาพของพี่พายุและน้องเกลว้าไปตอนโต บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ